บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะ แซมยุรนันท์ร่วมแสดงความยินดีเคลลี่พลอย แต่ทุกคนหลุดโฟกัสภรรยาสวยแย่งซีน เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ระหว่างพระเอกหนุ่มชื่อดังเคลลี่ธนะพัฒน์และหวานใจพลอย พลอยไพลิน ภวมรมนตรี หลานสาวของแซม ยุรนันท์ ภวพรมนตรี พิธีวิวาห์นั้นเป็นไปอย่างเรียบง่าย โดยแซมนั้นได้ไปร่วมงานเป็นสักขีพยานรักครั้งนี้ด้วย แซมได้ควงภรรยาไปร่วมงานโพสต์ภาพ เผยโมเมนต์ชื่นมื่นลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า ยินดีด้วยอย่างยิ่งกับหลานสาว พลอย ภมรมนตรีกับเคลลี่ธนะพัฒน์กับวันนี้ที่รอคอยครับ รักกันนิรันดร ท่ามกลางหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี แต่ต่างก็พากันหลุดโฟกัสไปที่ภรรยาของหนุ่มแซมนั่นเองค่ะ ทั้งสวยแล้วก็ออร่าพุ่งมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นคู่รักที่จะกี่ปีผ่านไปก็สวยหล่อเหมาะสมจริงๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับเคลลี่และพลอยด้วยนะคะ